ชื่อพลอยนะคะกำลังหัดร้องเพลงหมดเวลาแก้ตัวอยู่นะคะ แต่ว่าจะมีท่อนหนึ่งซึ่งเป็นท่อนที่ต้องร้องสูงมากๆนะคะ อยากทราบว่าพี่รุจมีวิธีการร้องยังไงให้เสียงสูงโดยไม่เพี้ยนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่า โอเคมีน้องถามมานะครับในเอ่อถามวิธีการร้องของรุจนะครับ
ครับ แสดงว่าน้องเขาก็ต้องแบบว่าฟังเพลงมานานแล้วนะเพราะว่าไม่งั้นจะไม่รู้จักเพลงผมนะครับ
อืม
<laughs> อ๋อเพลงหมดเวลาแก้ตัวนี้ค่อนข้างนานมากแล้วนะครับ
เออ
เขาก็ถามมาว่าอะไรนะฮะ
วิธีการร้องท่อนหลบเสียง
วิธีการร้องท่อนสูงๆร้องยังไงนะจริงๆแล้ว
ครับ อืม
ผมก็ต้องออกตัวก่อนว่าเราไม่ได้เป็นคน ร้องเพลงเก่งมากนะครับก็พอร้องได้พอพอร้องได้ครับพี่นะฮะแล้วก็
เอ้ยเก่ง ปกโอ้โห ถ่อมตัวแล้ว
เรื่องทฤษฎีการร้องเพลงเนี่ยก็ไม่ได้เก่งมากถ้าเอาแบบแนะนำจริงๆเลยวิธีการที่ดีที่สุดก็คือไปเรียนร้องเพลงนะครับน่าจะช่วยได้ที่สุดแต่ว่าถ้าเอาแบบคร่าวๆที่ที่สามารถที่จะเล่าได้นะครับจริงๆแล้ววิธีการร้องเพลงเสียงสูงๆเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
มันมันขึ้นอยู่กับ range ของคนด้วย
ครับ
range ของคนก็คือความสามารถของคนว่าจะสามารถร้องได้สูงที่สุดแค่ไหนและต่ำได้สุดแค่ไหนซึ่ง
แตะได้ขนาดไหนอืม อ่าอ่า
เพลงของของของคนอื่นเนี่ยที่สมมติว่าเป็นศิลปินที่เราชอบอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับ
ครับ อืม
range ของเราก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้เราไม่สามารถร้องได้เช่นอย่างสมมติถ้าเราจะร้องเพลงที่พี่โตซิลฟูเนี่ย
ร้องได้อ่า อืม
แน่นอนว่าคนธรรมดาอย่างเราเรานี่อาจจะไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันยากใช่แต่ว่า
เพราะว่าสูงมากอืม
ถ้าหากว่าร้องเนี่ยมันก็จะ มันก็จะมีเรื่องของการใช้เสียงที่ค่อนข้างไม่เหมือนกันอย่างแรกก็คือ ใช้เสียงเต็มปกติอย่างที่เราพูดกันก็คือนี่คือเสียงปกตินะครับก็คือเสียงแบบโทนปกติแต่ว่า
ครับ
ในท่อนที่สูงๆบางบางบางท่อนที่มันไม่สามารถที่จะร้องแบบปกติได้เราก็อาจจะต้องใช้เครื่องเขาเรียกว่า head tone
อืม
head tone มันก็คือถ้าถ้าภาษาบ้านที่ที่เราเรียกกันก็คือเสียงหลบ
เสียงหลบอืม
เสียงหลบก็คือสมมติถ้าเสียงเต็มเราก็คือเฮ้เฮ้อย่างเงี้ยใช่ไหมเสียงหลบก็จะเป็นเฮ้เฮ้อย่างเงี้ยมันมันคือมันจะเป็นเสียงที่
เออ
เส้นเสียงเนี่ยมันจะมันจะใช้ส่วนที่อยู่แบบ ขึ้นไปด้านบนมากกว่าใช่คือมันจะไปรู้สึกอยู่ในตรงตรงประมาณ
เหนือขึ้นไปจากปากอืมครับผม
head tone ของเรา
อืม
ซึ่งถ้าพูดนะครับในในการร้องเพลงพวกนี้เนี่ยมันอาศัยในการฝึกร้องบ่อยๆ
อืม
นะครับแล้วก็วิธีการเปล่งเสียงมันก็ค่อนข้างจะยากเนาะถ้าพูดอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
อย่างมีอยู่เพลงนึงที่ผมจะแนะนำให้ฟังก็คืออย่างเพลงของพี่ๆวง Crescendo
อืม
อันนี้จะเห็นชัดที่สุด
ครับ
ก็คือเพลงกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ได้ไหมเออ
เพลงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ประโยคนึงมีอยู่คำหนึ่งที่ที่สามารถร้องทั้งเต็ม ร้องเต็มเสียงก็ได้หรือร้องหลบก็ได้มันจะร้องว่าไงนะ
หลบก็ได้ อ่าฮะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
เรากลับ เรากลับมาเป็นเหมือนเหมือนเดี๋ยวคีย์ไหนคีย์ไหนเนี่ย เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอยังรอเธอเสมอทุกครั้งที่หายใจตรงเนี้ยคำว่าวิทย์
อืม
ไม่อยากมีชีวิตอันนี้ร้องเต็ม
เออ
ไม่ไม่อยากมีชีวิตอันนี้ร้องร้องเต็มใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะหลบได้เหมือนกันก็คือไม่อยากมีชีวิต
อืม ก็ได้เป็นคนละอีกแบบหนึ่งเออ
มันก็มันจะได้เป็น feel แบบมันจะเป็นคนละแบบกันคือมันอาจจะ
เสน่ห์คนละแบบ
สามารถที่จะถ่ายทอดได้เหมือนกันบางคนก็สามารถที่จะร้องทั้งท่อนที่
อืม
ร้องเต็มได้แต่ก็ร้องหลบก็มี
เออ
เพื่อเขาเรียกว่าดีไซน์ให้ให้เพลงมันดูแบบ
เซ อ่า อ่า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 
มีมีอะไรมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าแนะนำที่ดีที่สุดก็คือฝึกกับคุณครูนะครับหรือว่าหาคุณครูก็จะก็จะง่ายที่สุดแต่ว่าถ้าหากว่า
เออ อืม
อาจจะมีปัญหาเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยก็ลอง ฝึก เขาเรียกว่า
ฟังเยอะๆฟังแล้วฝึก <coughs> อืม
ฝึกใช้เสียงก็ได้นะครับอย่างเช่นอาจจะ ใช้เขาเรียกว่าอะไรถ้าถ้าเป็นการร้องเพลงปกติเขาจะเรียกว่าการวอร์มเสียงปกติก็เลยแบบเป่าปากอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็น แล้วพอเข้าไปถึงจุดที่มันสูงที่เรา อันนี้คือไม่ถึงละ
อ่า
มันก็ต้องเป็นเสียงหลบก็จะเป็น
อืม
อะไรเงี้ยมันก็จะ
อืมอืม
มันก็จะมีเรื่องของการใช้เสียงที่แตกต่างกันไปต้องลองไปฝึกดูครับ
อื
แต่ว่ายากนะ
ม นี่คือวิธีการฝึกของรุจนั่นเองนะครับผมก็
ผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่ ครับ
ตอบคำถามไว้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะครับกับศิลปินคนไหน
ครับ
เอ่อเรื่องราวอะไรก็ตามในการเล่นดนตรีเนี่ยก็ ถามเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็น เอส
ใช
เอ็ม เอส โท่รศัพท์ Facebook นะครับผมได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบมาให้อย่างวันนี้รุจก็ตอบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการร้องหลบเอ่อร้องเสียงหลบหรือว่า head tone ของรุจนั่นเองนะครับผม
ดูเหมือนช่วยน้องกันได้มากเลยนะครับแต่ว่า
<laughs> ได้ได้ได้
อาจจะช่วยไม่ได้หรือเปล่า
ได้สิได้สินะครับกับช่วงของ
ครับ อ่ะ
Music Guru โดยผู้รู้ตัวจริงนั่นเอง
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmm Z ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน Gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท Gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี